We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
อ่ะครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะทดลองเล่นเกมฟรีทางเว็บผมนะฮะนำมาให้เล่นแล้วนะครับสำหรับเว็บนี้เลยนะครับก็มีทั้งของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ Evo Play นะฮะแล้วค่าย เอ็ก โอ แล้วก็ พี จี นะครับรวมทั้งนะฮะพวกไพ่ต่างๆนะแม่บล็อกเด้งไฮโลนปูป่านะครับก็รวมมาให้หน้าที่นี้นะฮะเป็นตัวทดลองเล่นนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากเรียนรู้เกมหรืออยากจะลองเล่นเกมไหนดูสามารถมากดเล่นได้เลยนะขอย้ำนะว่าฟรีๆนะฮะนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะฮะไปเลย
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนศึกสะท้านโลกนะครับวันนี้ก็มาเกมสล็อตโรม่ากับทุนหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มตรงการเทอร์โบก่อนเลยนะครับเทอร์โบ ที่ bet หกบาทเลยนะครับก็มาดูนะคืนนี้ไล่ bet แบบนี้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะทำแบบสลับกับการปั่นปกติอีกสิบครั้งนะครับที่ทุนหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับมาดูนะจะเล่นกันได้เท่าไหร่นะครับก็คลิปนี้กล่าวว่าใช้เวลาไม่นานนะฮะ ลองดู เรียกว่าไล่ bet จากหกดูนะฮะแล้วก็ปรับเป็นเก้านะแล้วก็เป็นสิบสองดูนะฮะว่าจะเล่นได้ไหมนะฮะ กำไรผมมองไว้สัก ร้อย สองร้อย สามร้อยนี่ก็คือดีสุดๆแล้วนะสำหรับโรม่านะครับช่วงนี้นะ ใครเข้ามารับชมผมฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะฮะ อ่ะโอเคฮะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะลองปั่นหา จังหวะไปก่อนครับผมเทอร์โบ อย่างที่ผมรู้สึกได้นะมันคาดการณ์ไม่ได้อยู่แล้วครับเทอร์โบครับมาฮะลองธรรมดาดูสิบครั้งครับ ปั่นเองสิบครั้งหน้าลายมาไหมครับ ตอนนี้โรมาช่วงนี้ก็ถือว่ากำลังจะเหมือนกลับมาดีนะครับ กลับมาดีแล้วเพราะว่าจะใกล้ช่วงสิ้นเดือนแล้วด้วยนะครับมันก็จะทำให้เหมือนปรับตัวเกมได้มากขึ้นเยอะเลยนะทำให้เกมมันแตกง่ายขึ้นนะครับในช่วงกลางๆเดือนที่ผ่านมานี่ถือว่าลำบากพอตัวครับโรม่านะครับ ว่าใครที่เขาเรียกว่าเล่นเกมนี้น่าจะคุ้นเคยแล้วก็ รู้เนี่ยรู้จังหวะรู้เทคนิคของเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยจังหวะไหนควรเล่นไม่ควรเล่นนะอย่างที่ผมเคยแนะนำไปหลายๆคลิปนะใครที่จะเล่นโรม่านะอย่าไปเล่นช่วงกลางวันนะครับเล่นกลางคืนเนี่ยดีที่สุดนะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยน่าจะเล่นได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ เวลาที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามันโอเคที่สุดเลยนะฮะ คือห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มแล้วผมรู้สึกว่า เวลานี้เนี่ยเหมาะกับโรม่ามากๆเลยครับเหมือนโรม่ามันจ่ายดีจริงๆครับ ผมไม่เชื่อก็ลองกันดูนะครับ ผมว่าหลายๆคลิปเนี่ยผมเล่นได้จากช่วงเวลาห้าทุ่มนี่ก็เกือบหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่า Happy Time เลยนะฮะ Happy Time Happy Day เลยนะครับของวันนั้นเลยนะครับ ก็ทุนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสามารถขอทุนเล่นกันฟรีๆได้เลยนะครับที่เว็บผมตามลิงก์นี้เลยนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ แอดไลน์ไปได้เลยนะครับ BioBet นะครับเจ็ดแปดเก้านะฮะเดี๋ยวจะมีแอดมินนะฮะคอยตอบคอยให้คำแนะนำนะครับ วิธีการขอทุนฟรีๆก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับเพียงเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับเพจ Facebook นะฮะแล้วก็ YouTube Channel นะฮะแล้วแคปส่งไปให้กับแอดมินนะครับ แอดมินเขาจะจัดให้เลยนะครับไม่ยุ่งยากนะฮะบอกเลยเล่นได้ถอนได้แน่นอนนะครับ ด้วยยอดฝากการันตีมากกว่า สองแสน บาทเลยนะครับแบบนี้ โอ้ลายนี้สวยจริงๆครับบิ๊กวิงด้วยครับสำหรับเก้านะครับ ถือว่าเปิดมา ดูดีครับผมเก้าทีโอ้เต็มๆครับ ขวานี่ก็สวยฮะจังหวะเมื่อกี้นี้ ถือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่กำไรเนี่ยครับถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ถ้าเป็นแบบสายปั่นแบบที่ว่าทุนน้อยๆเนี่ยเขาปั่นได้ขนาดนี้เขาเลิกแล้วนะครับเพราะว่า อย่างน้อยนี่เขาเห็นแล้วกำไรชัดนะแล้วค่อยเอากำไรมาปั่นพรุ่งนี้ก็ยังได้นะครับ แต่ว่าผมจะขอลองเล่นไปต่อดูสักหน่อยนะฮะลองดูเบ็ดอื่นดูบ้างนะฮะเผื่อได้มีลุ้นเข้าโบนโบนัสสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ อย่างน้อยคือเกมมันได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะ นะฮะ สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทถือว่าคุ้มนะครับ ก็ ปกติครับโลมานะฮะ ช่วงนี้ ผมว่าพูดตรงๆแล้วไม่ได้การันตีเท่าไหร่นะครับ มันจังหวะมันมาก็มานะครับส่วนใหญ่มักจะ ตัวที่จะเข้าได้ต่อเนื่องน่าจะเป็นพวกตัวลายที่เป็นองุ่นหรือ ตัว อ่า control นะครับแล้วก็โล่นะที่จะเข้าดีๆเลยนะพวกลายตัวอื่นนี่ถือว่า ยากพอสมควรนะฮะและมันก็ขยันตกกันมาจริงๆนะฮะในแถวแรกๆเนี่ยผมละโคตรเซ็งเลยนะครับ เพราะว่าการที่ลายหนักๆตกมาอย่างเช่นลายตัวขุนศึกนะครับลายสิงโตนะฮะ ตกลงมาในช่วงท่องแรกๆเนี่ยมันทำให้ หมดโอกาสที่จะหมุนแบบไปต่อเนื่องนะครับ ตัวขวานนี่ยังไม่เท่าไหร่นะตัวขวานอย่างน้อยก็ยังออกง่ายนะครับ แต่คือลงตัวหนักมานี่ผมบอกตรงนะครับว่า จบจริงๆครับ ไปต่อได้ยากจริงๆ ลองดูครับโรม่าผมว่าวันนี้ผมมีลุ้นเหมือนจะเล่นได้นะครับถือว่าเท่าที่เห็นในคลิปเนี่ยคือกำไรแล้วนะครับ แต่ผมอยากจะลองปั่นนะครับให้มันไปให้สุดอีกสักหน่อยนะครับจะได้รู้ว่า ว่ายังเกมมันยังจ่ายเราอยู่หรือเปล่านะฮะยังไงก็กำไรอยู่แล้วครับ คลิปนี้ จะน้อยจะมากยังไงก็กำไรนะครับ อืม เลยฮะ จะเป็นลายที่เข้าง่ายๆจะเป็นพวกตัว control กาน้ำนี่ฮะ จะเป็นลายที่สามารถมีความต่อเนื่องมากกว่าลายอื่นๆนะฮะ ได้ยิ่งองุ่นอย่างเงี้ย เข้าลายเรียงอย่างเงี้ย โอ้โห ผมบอกเลยนะฮะว่า บ่อยกว่าเพื่อนเลยนี่ครับ มี free spin ไหม ไม่ free spin นะครับ เกือบนิดเดียวครับ สองครั้งนะฮะ นี่ก็ไม่ยุ่งยากครับ เอาไปต่อนะฮะ ก็ มาก็ไหลมาของมันเองนะฮะ ลองปรับเป็น สิบสอง ดูครับ เทอร์โบนะฮะ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะผมจะ อ้าว โอ้โห เต็มๆครับ โบนัสยันมาเลยครับ กด สิบสอง ทีโบนัสกดออกมาเลยครับ ยังไงดีฮะ เดี๋ยวผม โอ้โห โบนัส แต่โบนัสนี่ก็ไม่การันตีนะครับ แต่ว่ามันได้นะ มันได้อยู่แล้วนะครับ มา ลองดูครับ ลุ้นกลางดู โอ้โห ไดโล่ครับ เสียดายฮะ อันนี้ผม กดอีกทีดีไหมเนี่ย ลองดูอีกทีครับ โอ้โห โล่อีกแล้วนะครับ หนึ่ง อีกหนึ่งครั้งนะ โดนสิงโตตบอีกหนึ่งครั้งก็มาดู โอ้โห โล่อีก แหมผมสากะว่าสามครั้งนี่มันควรจะเปลี่ยนบ้างนะฮะ ยันโล่ชุดเดียวจบให้ผมเลย หนึ่งร้อยแปดบาทนะครับ โอ้ เสียดายฮะ แต่ก็เป็นกำไรครับคลิปนี้นี่ฮะ เดี๋ยวผมว่าจบคลิปที่ตรงนี้เนี่ยกำลังดีนะ จบเป็นโบนัสด้วยนะครับ ก็ขอให้จบที่ตัวสี่ครั้งนี้แล้วกันนะฮะ เป็นสิบสองนะครับ ปั่นหนึ่งร้อยยี่สิบกำไรมาแล้วนะฮะ เข้าโบนัสด้วยนะครับ ใครที่รับชมผมก็ฝากกด subscribe นะฮะ จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ